FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลหลักอะอาจารย์แหลกครับพี่น้อง FC สีน้ำผ้าแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางของเจ๊ตุ๊กครับพี่น้อง FC ถึงเวลาอันสมควร หลายคนหลายคนกระถ่า แกเองกับถ่ายกันครับวันนี้เพิ่นเขาก็สิวินบ้าง แล้วก็เพิ่งจะไป วัด ที่เพิ่นเคยไปนะพี่น้อง FC เพิ่นไปมาเมื่อวานนี่บ่หรือมื้อนี้มื้อนี้นะครับเพิ่นไปมามื้อนี้เนาะ แต่สิไปสอบถามตัวเลขแนวทางจากเจ๊ตุ๊กดูว่ารูปแบบแนวทางเลขธูปกับเลขฝัน งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 เพิ่นได้ตัวใดมาฝากตอนพี่น้อง FC ครับ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง FC เนาะ ไปเอาไปบอกไปจากกับเจ๊ตุ๊กครับ ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีเจ๊ตุ๊กครับพี่น้อง FC ครับมาแล้วมาแล้วพี่น้อง FC
ขออภัยหลายๆเด้องวดบางหนึ่งหัน
โอ้
เออ
คนรถหันเจ๊
แม่นขออภัยมากๆงวดบางหนึ่งหัน
เออ เขามีรถธรรมดาเนาะ เอาพี่เขามีรถเป็นธรรมดาพี่น้อง FC
กล้องกะเอียดให้มันหนาขาวๆนวลๆได้ไหม
นวลเหรอ สัตว์มันไฟมาเลยพี่น้อง FC งามแล้ววันนี้อะ ชัดเจนวันนี้พี่น้อง FC หลังจากแนวทางวันที่ผ่านมา พลาดไปแล้วเนาะจะแสดง
โอ้พลาดกันพลาดกันแต่ผู้บ่พลาดก็มีเด้
บ่
อัน <laughs> แกบ่ไปมื้อนี้ไปหมองเก่าพุ่นล่ะ
เออ
ไปมื้อนี้ไปขอน้ำเพิ่น
เออ
ไปขอน้ำเพิ่นบัดนี้อั่นพระอาจารย์อยู่หั่นเพิ่นละย่างลงมาเพิ่นสิว่าสันเพลไปแต่เช้าเด้มื้อนี้ เพิ่นสิมาสันเพลเพิ่นละว่างวดบางหันน่ะเพิ่นได้อยู่ ก็เลยว่าเอาเจ้าได้จังใดพระอาจารย์ว่าซั่น อันแนวอัน ปู่อยู่นี่เพิ่นให้น่ะมันเป็นปริศนาแล้วว่าเนาะ
อ่า
เฮาก็ต้องตีเอาพยายามตีเอา ก็เลยว่า เจ้าได้มาแต่ไสก็เรียกธูปเจ้าหั่นล่ะ
อืม
เอาเลขธูปไปตัวใดก็052เด้อซั่นเด้
เออ
052เจ้าตีแนวใดเจ้าจังค่อยไปได้ แล้วว่าเลขศูนย์มันสิมีห้อยขีดบ่
โอ้
เลขศูนย์มันมีห้อยขีดเนาะ
อ่า
เราเลยว่า เรามาเบิ่งน่ะเราว่า คันขีดตัดออกสิเรามาพลิกหน้าพลิกหลังมันแล้วเป็นเลขหก
โอ้
เป็นเลขหกแล้วเรามาซื้อ65
เออ
ซะเด้ ได้ลอตเตอรี่สองใบ <laughs> ได้เลขกัน
ท้ายสามตัว
เลขอันนั้นน้ำเพิ่นอีก
โอ้
ก็เลยโอ้หลายเติบอยู่
โอ้
ก็ได้หลายเติบอยู่แล้วว่าน่ะ
ได้ท้ายสามตัวเลยพี่น้อง FC ท้ายอยู่วัดจะสี่ลูกสิ
แม่นพายุวันน่ะสี่ลูก
โอ้
เจ้าอาวาสเพิ่นน่ะ
เออ คนมีโชคมีหมานสิ
โอ้ยกระบวนกระเหลือทั้งเข้าในเฮียเป็นแอบเนาะ
ถือเลขท้ายลอตเตอรี่
ทั้งเพิ่นน่ะได้เจ้ยเลขท้ายนะ
อ๋อ
โอ้เราได้หลายเด้แล้วว่าเราได้หลังหลาย
เออ
เจ้ามาแต่ใส่ว่าอาจารย์จ้ะ เอากระเลขธูปเจ้าหันลาว่าซั่นแต่ว่าเฮาต้องตีเอาเพราะว่าน่ะ เพราะว่าโอ้เพิ่นอยู่นี่น่ะเพิ่นให้เป็นปริศนา
เออ
ว่า
วันนี้มื้อวานนี่ก็ไปหรือมื้อนี้
มื้อนี้แหละมื้อเช้าเนี่ย
เพิ่นมาเขาเพิ่นว่าฝันบ่หรือจังได๋ที่อยากไป
เพิ่นก็มีแต่ว่าสุสิมามื้อใดเพิ่นมาเอิ้นเพิ่นก็มาเอิ้นซ้ำนี่ล่ะ
เออ คือคนมาเอิ้นกันนี่ดิ
แม่น
สุสิมามื้อใดสิ
แม่น
โอ้เจ๊จุกก็เลยไป
แม่นจะซื้อน้ำซื้อหยังไปใส่บุญนำเพิ่น เพราะว่าบุญกฐินเพิ่นวันที่ 18
กฐินมันเท่าไหร่วันที่ 18 ดิ
แม่นที่ 18 นี่แหละ
ว่าแสดงว่าออกพรรษาแล้วพอดีมื้อหนึงพอดีเลยกัน
เพิ่นกำลังแต่งอันบันดอกบันไดเพิ่น
อืม
ได้ซื้อน้ำไปร่วมบุญนำเพิ่น
โอ้กฐินวันที่ 18เราสลังแสดงว่าหลังออกพรรษาเลยเอาเลย
ตอนนี้ออกพรรษาวันที่ 17 เนาะออกพรรษาวันที่ 17 แล้วเพิ่นก็สิเอาบุญกฐินเลยวันที่ 18เพิ่นสิเฮ็ดขบวนกองกฐินน้ำเพิ่นสิไหลไปน้ำน้ำน่ะไหลน้ำน้ำโขงน่ะ
กฐินน้ำ
แม่นเป็นกฐินน้ำ
ไอ้ยะบ่เคยเห็นแต่แถวนี้เนาะ
บ่เคยเห็นคือกัน
โอ้
เพิ่นกำลังเตรียมวัดเตรียมหยังเพิ่นอยู่
วันนี้คือว่าเป็นจุดธูปอ่ะ
แม่นจ้ะไปจุดธูปไปขอโชคเพิ่นคือเก่าล่ะ
เจ๊จุกเนี่ยใช่หมันน้ำเหล็กธูปเลยเนาะ
แม่นแม่น
งวด622น่ะก็เลขธูปบ่
6662ก็เนาะ
เอาง่ายๆว่าสามงวดที่ผ่านมามีแต่เลขธูปล้วนๆเลย
แม่นเลขธูปเบิดงวด06กันก็แม่นเลขธูป
อือวันนี้ก็เป็นเลขธูป
งวดนี้ก็ไปขออีกก็ขอเป็นธูปก็มีปริศนาอีกคือเก่า
เป็นจังได๋คือว่า
เลข 3น่ะอยากมีเหตุอีก
เออ
เลข 3น่ะ
เออ
มันที่เป็น 345แม่นบ่
อ่า
มองเลข 3เนี่ย มองเนี่ย มันที่เป็นแตกๆมันที่เป็นแตกๆอีก
โอ้ มันแตกกลางหรือมันแตกขอบ
เอ้ยเบิ่งเบิ่งเจ้าไปเบิ่งไปถ่ายมาอยู่เด้เนาะ
เบิ่งกันไปน้องเบิ่งใส่กัน ดูช่วยกันดูช่วยกันพี่น้อง FC เผื่อว่าลักษณะไหนเลยถูกเพิ่น
เนี่ย
อ่ะมาเบิ่งพี่น้อง FC โอ้มันเป็นแตกๆนั่นนี่พี่น้องเดี๋ยวเสียเบิ่งคารากล่องพี่น้อง FC นี่มันเป็นแตกๆนั่นนี่
มันเป็นจังซั่นล่ะเพิ่นพิจารณาเอา
มันไม่ได้มันเนี่ยได้ลงปูด
นี่มันเป็นแตกๆนั่นนี่พี่น้อง
แต่ว่าพูดถึงว่าน่ะเพิ่นให้น่ะเพิ่นให้เป็นปริศนาก็ธรรมดาล่ะเพิ่นให้เป็นตรงๆมาบ่ได้
เออมันเป็นแตกๆนั่นนี่พี่น้องแตกกลางเนาะคือแตกผ้าแรงเว้ย
แม่น
แตกขึ้นแตกนั่นนี่พี่น้อง
เห็นบ่เพิ่นเห็นบ่ล่ะ
เออเห็นเห็นนี่พี่น้อง อ่ะเจ๊ตุ๊ก เป็นแปลกๆดิ
กันกลับหัวเนี่ยกันเนี่ยกันกลับหัวก็จะเป็นช่วงนี้
กลับหัวเป็นช่วงไหน กลับหัวก็จะเป็น เออ เอาละพี่น้อง FC เป็น8บ่ ข้างล่างเป็น8เห็นป่ะ พี่น้องเบิ่งกลับหัวเอา วันนี้จะได้สาม
3 4 5
เลขเลี่ยง
เลขเลี่ยงเลขสเต็ปแต่หัวว่าแต่
เออ แต่มาตัดเอาพี่น้อง FC ตัดได้สามชุด จะเป็น 3 4 3 5 และ 4 5 เป็นอื่นไปบ่ได้พี่น้อง FC ตัดได้แค่สามคู่นี่เนาะ เลขธูปพี่น้อง FC ฝากไว้เป็นแนวทางหาโชคหาหมานเถอะ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ครับพี่น้อง FC ให้เจ๊ตุ๊กยกไปเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง FC เป็นลักษณะนั้นนี่แล้วว่ะ ไม่ใช่ซูมมันเบิ่ง
เห็นบ่ล่ะ
เห็น นี่พี่น้อง FC นี่ชัดเจนพี่น้องหมดเลย ในชุดเรียงกันลงมาจะได้ 3 4 5 ตัดออกมาพี่น้อง FC ตัดจากสามตัวนี้ออกมาจะเป็น 3 4 3 5 และ 4 5 ฝากไปเป็นแนวทางครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางเจ๊ตุ๊กครับพี่น้องหาโชคหาหมานเนาะ คนบ่เคยหมานเลยนอนหมานนำธูปเนาะ สามงวดที่เจ๊กับส่วนหลายก็มีเลขธูปเนาะ ฮะ ขอบคุณเจ๊ตุ๊กครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ฝากไว้เป็นแนวทาง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้องครับ มาส่องให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง FC ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC หาโชคหาหมาน งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 เลขธูปมันเรียงกันลงมาพี่น้อง เรียงกันลงมา มันจะเป็นเลข 3 4 5 สินะพี่น้อง บ่ได้ขวางในนี่เด้ แต่ว่าไล่ลงมานะพี่น้อง FC ก็ฝากไว้เป็นแนวทาง เลขแนวทางจากเจ๊ตุ๊ก FC ก็ถามหาหลายๆ พี่น้อง เพราะว่าสามงวด สี่งวด ที่ทางช่องได้ถ่ายทำเด้พี่น้อง แต่ว่าที่บ่นับที่บ่ได้ถ่ายอีกสามงวด หกงวด เจ็ดงวดเลยเด้พี่น้อง เขาก็มาหลุดงวดที่ผ่านมานะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้อง FC ทุกท่าน โชคดีมีชัยครับพี่น้อง ร่ำๆรวยๆ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับพี่น้อง ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 แอดเองขออนุญาตลาลง สวัสดีครับ